นะครับ ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราจะมา เล่นเกมDragonBall GT วันนี้เราจะมาเลือกเป็นโกคู มันจะช้าหน่อย กดข้ามกดข้าม วันนี้ใช้เป็นหมวด2เดี๋ยวก่อน ปรับเวลาก่อน นะ มันเป็นงี้เนี่ย ผมเลือกผิดตัวนะครับ เราจะไม่ใช้ตัวนี้นะ ใช้ตัวที่สุด ก็คือ โกคูนั่นแหละ แต่เป็นหลังนี้ แต่เราจะไม่เอาเบจิต้านะ เราน่าจะเป็นเบจิโต้ หรือจะเป็นโกจิต้าโฟ หรือจะเอาเป็นโกเทนคูดี หรือว่าจะเอาเป็น โบลี่ ตัวนี้แล้ว ไม่สนอย่างเล่นอย่างเดียว พี่สิงก่อน แปลงร่างเลย แปลงร่างเลยนะครับ อ้าว โอ้ยแย่จริงๆ เจอนี่หน่อย มัดมังกร พญาเพิ่ง เสร็จไปแล้วหนึ่ง ซุปเปอร์ไซยาฟูเป็นซุปเปอร์ไซยาที่แกร่งมาก ซ้ำเติม เราจะดีก่อน ทีนี้เจอเจ้ามันบู ก็ไม่เท่าไหร่ โอ้ มันสัตว์แรงอย่างนี้เนี่ย นี่เนี่ย โอ้โห ไม่สู้เลย มันไม่เท่าเทียมนะเนี่ย ซุปเปอร์ไซยาก่อน แปลงร่าง เฮ้ย ย่า สวยละ โอ้โห เฮ้ย เอาไม่โดน แบบนี้มา ทุบ ทุบ ตุ้ม มันขึ้นเตาแปร ไปกิน เจ็บหนัก อ้าว มันไม่ตาย นี่เนี่ย ชนะแหละ มันก็ไม่เท่าไหร่นี่ อะไรเนี่ย มันชื่ออะไรก็ไม่รู้ ซุปเปอร์ไซยา โอ้ย มันทำเรา มันทำเรา ตายซะ ทำไมมันอึดอย่างนี้ เอาจริงๆนะ วันนี้ผมมีตัวละครที่จะแนะนำในการเล่น บาดัก โกจิต้า เบจิโต้ ในการเล่นก็มีแค่นี้ และผมเข้าอันดับ 3 และ 2 เล่นอันนี้แล้วกัน ผมจะเอาเบจิโต้ว่า เอาโกเทนคูดร่าง3โกเทนคูด เจอ ปะทะโกคู โอ้ตายแน่ อ้าว โอ้ทำอย่างนี้เหรอ เดี๋ยวฉันทำคืน ซุปเปอร์ไซยา อุ้ย ทำไมมันเล่นหนักแบบนี้ นี่ละ ได้เวลาเอาคืนแล้ว เฮ้ยอ้าวกดผิด ย่า กลับล่างเลย กลับล่างแล้ว ทำไมมันกระจอกอย่างนี้เนี่ย โอ้โห สุดยอดมากคนกระจอก พลังขึ้นเต่า ทำไม ตายแน่ โอ้ย ไปไกลไกลตีนเลยนะ <coughs> แล้วเราจะแปลงร่างซุปเปอร์ไซยา แล้วก็ทำแบบนี้ แล้วก็ทำแบบนี้ แล้วก็แบบนี้ นี่เลย มันอึดก็ต้องปล่อยพลัง แย่ละ เฮ้ย โอ้ยแย่แล้ว แบบนี้ต้องแย่แน่ๆเสร็จ เฮ้ย อย่า ตายซะเถอะ เจอโกเทนคูดซุปเปอร์ไซยาที่ ไม่เท่าไรหรอกคุณโกคูนะ ได้เกรดเอส ว้าวที่นี่เจอโกหัง มาเลย เฮ้ยอย่า อย่าอย่า อย่า อย่าอย่า เนี่ยละ นี่แน่ หน่อยเนี่ย เจอผีอึ๊บ เฮ้ย ว้า อย่า ลุยเลยพวกผี ตุ้มตุ้มตุ้มเลย นะ ขอพลัง อุ้ยเจ็บ อย่า ได้ราชาพลัง กลับไปนั่นละ เดี๋ยวละ เฮ้ย สวยเลยไง นี่ละซุปเปอร์ไซยา เฮ้ย อย่า เฮ้ย เฮ้ย เออ เสร็จไปแล้วคุณโกคูไม่ใช่คุณโกหัง โต ไม่มีความแข็งแกร่งเลย เกตสัตว์นู่น เจอคุณพ่อแล้วเนี่ย สวยแล้วไง ถ้างั้นเฮ้ย โอ้ อู้ทำไมเบจิต้ามันแกร่งแบบนี้เนี่ย เฮ้ย เฮ้ย อยู่ดีๆเป็นหรือเปล่าโอ้โหโดน อีกแล้ว โดนอีกแล้ว ขอพลัง โอ้โหพอกันดี นี่ ทีนี้ก็ ย่า แล้วก็นี่ อ้าว พอจริงๆเลย นี่ ไม่ไหวอีกแล้วเฮ้ย ฮึบ ไปเลยผี อย่า อ้าว เฮ้ย แพ้แน่ แพ้แน่ๆเลย อย่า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  อย่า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  เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหโดนเตะ ไม่ไหวแล้ว สวยแน่ๆ ถ้างั้น นี่ไง เฮ้ย เฮ้ย ว้าว วันนี้เราก็แพ้ วันนี้ผมก็ขอจบรายการไปเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคน ถ้าอยากให้ผมใช้ใครก็บอกมาได้เลยนะครับ ผมจะจัดให้ หรือว่าจะเป็นโกจิต้า หรือว่าจะเป็นโกคูร่างไหนก็ได้นะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดี